บอกว่าให้ผมมายืนตรงนี้ก็หมายความว่าอีกไม่กี่นาทีทางหน้าพ่อใหญ่ทักษิณจะมาตรงนี้แล้วพี่น้อง รอกันมาเกือบยี่สิบปีนี่คือนาทีประวัติศาสตร์ที่อุดรธานี วันนี้วันสำคัญวันประวัติศาสตร์ครับเพราะเรามาเพื่อเรียกร้องต้องการคะแนน ให้ว่าที่นายกอบจคนใหม่ เหตุที่ส่งสราวุธลงเพราะนายกวิเชียรกราบลาพี่น้องประชาชน เหตุที่นายกวิเชียรกราบลาพี่น้องประชาชนเพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดี เดินไม่ค่อยไหว เล่นการเมืองจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรแล้วเวลานี้ วิเชียร ก็เลยส่งมอบภารกิจให้น้องชายที่รักคือสราวุธเดินหน้าต่อไปขอคะแนนแรงใจพี่น้องช่วยกันกา นี่แหละครับคือสปิริตของคนการเมือง นี่คือความสุภาพบุรุษของนักการเมือง เดินไม่ไหว วิเชียรก็หยุดการเป็นนายกไม่เหมือนที่กรุงเทพบางคนเดินไม่ค่อยไหวยังอยากเป็นนายกอยู่ ยังอยากเป็น และคอยแซะคอยเสียบรัฐบาลนายกอิงตลอดเวลาชัดช้าถามคนอุดรก่อนว่าจะยอมไหม ระหว่างประชาชนกับนายกรัฐมนตรีหัวใจของพวกเขา นี่คือพลังที่นักการเมืองคนหนึ่งได้สร้างผลงานและนั่งในหัวใจประชาชนมายาวนานคนอุดรธานีขอเสียงดังๆอีกที ขอเรียนเชิญ ท่านนายกทักษิณชินวัตรครับ พี่น้องที่เคารพเดี๋ยวขอช่างภาพบันทึกภาพอย่าเพิ่งนั่งชูมือครับเอาเราเอาทุกท่าน ท่านนายกทักษิณนำคณะนะครับหันหลังให้พี่น้องช่างภาพบันทึกภาพเลยครับเอามุมนี้แหละเอาใครอยากออกทีวีชูสองนิ้วสูงสูง ใครอยากให้เสียงตัวเองออกทีวีเฮดังๆ เบอร์อะไร เบอร์อะไร ใครรักทักษิณดังๆอีกที วันนี้สะเทือนเลื่อนลั่นทั้งจังหวัดอุดรธานี วันนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ทั้งประเทศที่ต้องจารึกไว้ว่าคนอีสานหัวใจดวงเดิมหัวใจเพื่อไทยใช่ ไหมพี่น้อง พี่น้องที่เคารพครับ และ วินาทีต่อจากนี้เป็นต้นไป ขอเสียงดังๆให้กับ ยี่สิบ ปีที่เราไม่ได้เจอกันครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวอุดรครับ แสดงว่ายังคิดถึงผมอยู่นะ ที่มาเนี่ยก็จะมาขอบคุณพี่น้องชาวอุดรว่าไม่เคยลืมผมเลย สิบเจ็ดปียังไม่ลืม แล้ววันนี้มาถึงพี่น้องก็ยังมาต้อนรับมากมายผมขอบคุณมากๆจริงๆครับ แล้วผมก็ต้องลืมลืมคนคนอุดรไม่ได้ เพราะชื่อทักษิณแล้วกับอุดรต้องเป็นอันเดียวกัน พี่น้องครับ ต้องใส่แว่นเพราะว่าแสงมันเข้าตรงตาพอดี เดี๋ยวลองถอดดูไหวไหม กลัวกลัวเห็น ความแก่ ผมบอกว่าวันนี้ ผมบอกที่บ้านดุงว่า ตอนตอนอยู่ข้างล่างเวทีเนี่ย อายุเจ็ดสิบห้า พอขึ้นมายืนบนเวทีเห็นพี่น้องมาเยอะๆให้กำลังใจนี้อายุเหลือยี่สิบห้า พี่น้องที่อยู่ข้างหลังเยอะมากเลยนะครับเข้ามาได้เลยนะถ้ามาอยู่ข้างใน จะได้เห็นชัดๆ ไม่เป็นไร เอาเราเรา วันนี้ให้ผม ให้ผมพูดสักชั่วโมงได้ไหม ยาวไปไหม มีอะไรจะมาเล่าเยอะเพราะเราไม่ได้เจอกันนาน นี่ต่างคนต่างคิดถึงกันก็ต้องคุยกันยาวหน่อยนะครับ อ่าวันนี้พี่น้อง ผมไปถามทุกที่ ถามบ้านดุงถามกุมภวาปีมา ตอนนี้จะถามอำเภอเมืองหน่อยเถอะ ว่าพี่น้องทุกข์ใจเรื่องอะไรวันนี้ อันดับหนึ่งอะไร นี่ ยาเสพติด เอา ใครใครทุกข์เรื่องยาเสพติดยกมือขึ้น ใครทุกข์เรื่องหนี้ยกมือขึ้น ใครไม่มีหนี้ลองยกมือดิ ทำไมไม่มีหนี้น้อยจัง เอาล่ะพี่น้องครับ ผมก็ไปบอกที่กุมภาวาปีกับ ที่ บ้านดุง บอกว่าให้พี่น้องทุกคนที่มาอยู่ที่นี้ ถ้าใครเจอพ่อค้ายาเสพติด ช่วยไปบอกเขาหน่อยว่าทักษิณกลับมาแล้ว ทักษิณไม่ชอบพ่อค้ายาเสพติด ให้กลับไปทำมาหากินให้สุจริตเถอะ ถ้ามันยังเกะกะเพ่นพ่านอยู่ ผมก็จะพาตำรวจไปเดินเล่น แล้วถ้าตำรวจคนไหนมีพิรุธผมก็รู้ว่ามันมีพิรุธ แล้วไปทำอะไรกับเขา พี่น้องครับ ตอนผมอยู่ ตอนผมเป็นนายก เห็นว่ายาเสพติดเม็ดตั้งสามสี่ร้อยบาท วันนี้ เม็ดสิบบาท สามเม็ดร้อย ทำไมมันขายถูกเนี่ย มันปั๊มง่ายลูกค้าเยอะหรือไง พี่น้องครับ เรื่องยาเสพติดนี่ขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง วันนี้เนี่ย ประเทศไทย โดยตรงหรือโดยอ้อมก็ไม่รู้ เป็นการ ที่เขารบกันที่พม่าเนี่ย ที่รบกันพม่าชนกลุ่มน้อยรบกัน กับทางทหารพม่าเนี่ย มันเอาเงินมาจากไหน ส่วนหนึ่ง คือเอายาเสพติดมาขายให้คนไทย อีกส่วนหนึ่ง ก็มาจากการโทรศัพท์มาหลอกลวงคนไทยให้โอนเงินไปหรือเรียกว่า call center พี่น้องครับ วันนี้เรา ต้องหยุดสิ่งเหล่านี้ให้ได้
นางงามอย่าลืม
ถ้าหยุดไม่ได้
นางงามเบอร์สองนะคะ
พวกเราโดยเฉพาะลูกหลานคนบ้านนอกโดยเฉพาะ ตกเป็นเหยื่อหมด เมื่อตอน ปีกว่าๆที่แล้ว มีจับได้ห้าล้านเม็ดห้าสิบล้านเม็ด
นางงามเบอร์สองประกวดได้แล้วชนะแล้วหมดแล้วทั้งสามเบอร์นางงามเบอร์สองชนะมาที่หนึ่งแล้วนะคะ
ที่ สังขะ ผมก็รู้ว่ามันมาจากไหนวันนี้เริ่มรู้หมดแล้ว
ประกวดเมื่อตอนบ่ายนี้เองค่ะ
วันนี้ก็ นายกอิงก็บอกว่าเรื่องนี้พ่อเป็นเรื่องใหญ่
ดอกบัว ดอกบัวแดงบ้านเรา
เราเห็นลูกหลานติดยาไม่ไหว พี่น้องรู้ไหมว่า
ซื้ออยู่เซ็นทรัล
ยิ่งติดยา
สาม
ก็จะทำให้ลูกหลานแย่ลงโตขึ้นพัฒนาการมีปัญหา ต่อให้ติดเมื่อสิบกว่าสิบกว่าขวบก็แล้วแต่ เพราะว่าสมองส่วนหน้ามันถูกยาทำลาย วันนี้เราจะต้องมาช่วยกันเอาจริงเอาจัง นี่ ต่อไปนี้เนี่ย เราจะขอเบาะแส พ่อค้ายา แล้วเราก็จะพามันมา พามาเที่ยว แถวแถว ว่าเมื่อไหร่มันจะเลิกสักที หนึ่ง หมดตูดคือยึดทรัพย์หมด สอง อยู่ในสังคมไม่ได้ นะครับ แล้วก็ว่างๆมันบอกว่า เสพให้ดูที่เป็นไง ดีไหม พี่น้องครับเรื่องยาเสพติดนี้เป็นเรื่องที่นโยบายของ ของรัฐบาลนี้ นายกอิงบอกเรื่องเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของโลก รองลงมาก็เรื่องหนี้สิน เรื่องหนี้สิน นะครับ วันนี้ คนไทยเป็นหนี้ เยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หนี้ที่เกิดจากการที่เราหารายได้ ไม่พอ เขาเรียกว่าที่แรกเนี่ยนึกว่าชักหน้ามันไม่ถึงหลัง แต่วันนี้ชักหน้ายังไม่ถึงเอวเลย เดี๋ยวข้างหลังเลย เพราะรายได้มันต่ำ รายจ่ายสูง วันนี้ รัฐบาล ปัจจุบัน นายกเขาเล่าผมฟังว่า เขาได้ให้สมาคมธนาคาร มาร่วมมือกับกระทรวงการคลังและแบงก์ชาติ
ชนะทุกไม่มีใครเข้าประกวดเลยค่ะทั้งโลกนี้ค่ะสวยที่สุดในโลกค่ะ
เพื่อจะ รวบรวมเงินที่ต้องจ่ายให้กับแบงก์ชาติที่หลัง ที่ที่เขาต้องจ่าย จ่ายเป็น จ่ายให้แบงก์ชาติเพื่อมาแก้หนี้ของกองทุนฟื้นฟูสมัยก่อน ตกลงปีหนึ่งประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้าน แล้วแบงก์ สมาคมธนาคารก็จะ เติมเข้าไปอีก สามหมื่นห้าพัน ล้าน เพื่อจะล้างหนี้เพื่อจะลดหนี้ ให้กับหนี้ครัวเรือน ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท นะครับตัวนี้ก็จะทำให้หนี้พี่น้องเบาบาง โดยเฉพาะหนี้ผ่อนรถ หนี้ผ่อนบ้าน ก็จะได้ลด ไว้ทำงาน ไว้บ้านอยากได้บ้านไว้อยู่อาศัยอย่างเดิม
แม่นั่งไหวไหมไหวไหม
พี่น้องครับ อีกอันหนึ่งที่
ไหวไหม ไหวไหมแม่
นายกอิงเล่าให้ผมฟัง ก็คือว่า คนไทยทุกคน
หนูหนูขอโทษนะนางงามยืน
คนไทยทุกคนนะ ทุกครอบครัว
นางงามขอโทษนะคะ
ถ้ามีงานทำ ก็ต้องมีบ้านอยู่ได้ทุกคน เพราะนั้นจะต้องสร้างบ้านให้คนไทยอยู่ทุกคน แล้วในเมื่อถ้าเราทำเศรษฐกิจให้ดี ปรับค่าแรงขั้นต่ำ เป็นสี่ร้อยแล้วก็เป็นเจ็ดร้อยในโอกาสต่อไป ปรับเงินเดือนให้จาก หมื่นห้าพัน เป็น สองหมื่นห้าพัน ในโอกาสต่อไป ไอ้ตอนนั้นนะครับ พี่น้องคนไทยใครอยากมีบ้านก็มีได้ เพราะบ้านไม่ต้องดาวผ่อนเดือนสี่พัน
ไปไม่ได้เพราะ
กว่าบาท
ล้นล้นเลย
อันนั้นก็ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น และเห็นได้ ในรัฐบาลนี้ อันนี้ผมฟัง ลูกเขาเล่าให้ฟังนะก็เลยมันมาเล่าต่อ เวลานี้อะไรก็ นี่ นักร้องเยอะ พูดอะไรระวังนักร้อง ประเทศไทยนี่มันแปลกอย่างนึงนะ คนไม่ทำมาหากินแต่สามารถมีรายได้ดีกว่าคนทำมาหากิน เพราะนักร้องมันมีหลาย